สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไอ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เมื่อนี้เดินทางนะครับเนาะกลับมารับชมปู่อยู่กู่แก้วครับพี่น้อง ไก่มือมาแล้วเนาะครับท่านผู้ชมครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก ครับ กับบรรยากาศนะครับเนาะช่วงครับจะสงกรานต์แล้วพี่น้องครับอากาศปานเฮาร้อนเด้อพี่น้องเด้อครับอากาศร้อนนะครับผม ครับ เอาครับ จะปีใหม่ไทยเลยนะพี่น้องเนาะครับสวัสดีปีใหม่ไทยเด้อครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับเนาะวันสงกรานต์ครับจะฮอดวันสงกรานต์แล้วครับท่านผู้ชม กับ เอฟ ซี แฟนคลับที่เดินทางจากกรุงเทพมาบ้านเฮานะครับเนาะกลับมาหาครอบครัวนะครับมารดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพกันทุกท่านนะครับเนาะขอให้มีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์สุขคนเด้อครับผมครับหลังจากสงกรานต์แล้วนะครับสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ขอให้ได้โชคได้ลาภกันนะพี่น้อง นะครับเอาครับ มาถึงแล้วพี่น้องเนาะครับเนาะครับบ่รู้ว่าปูอยู่หรือเปล่านะครับพี่น้อง ครับอ่าว่าพาท่านผู้ชมนะครับเนาะใกล้มือแล้วมาพี่น้องใกล้มือมาแล้วกลับมาเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะ อ่าว่าปูอยู่กูแก้วปูเน้นปูย่ำให้ชุดใด นะครับท่านผู้ชม อ่านี่ครับหอระฆังปูก็ยังท่านได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อครับหอระฆังปูวาครับทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะครับสายบุญสายหยังนะครับเนาะอยากจะมี ร่วมนะครับท่านผู้ชมครับจะได้มีชื่อเสียงโด่งดังพี่น้อง <laughs> ครับสั่งหอระฆังอันนี้ปูก็สั่งหอระฆัง นะครับท่านผู้ชม มาหอดมาถึงแล้วพี่น้องนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวจะมาฟังน้ำกันว่าปูอยู่บอนะครับจังเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน นะครับงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ครับ เงียบ สร้างเพนนาจะหยุดช่วงสงกรานต์นะครับท่านผู้ชม <laughs> เอาปูอยู่อยู่นึกว่าปูบอยู่ อ่าฮอดมาปู ครับอ่า นะครับเนาะอ่าด้านหน้าก็เป็นองค์ปู่พญานาคเด้อครับพี่น้องนะครับเนาะครับเอา ครับงวดนี้ละปูว่าเลขทูปปูกระจุดไว้แล้ว นะครับเนาะ ครับ นึกว่าปูบอยู่ปูฮอนปูไปอยู่ทั้งหลังหมดครับท่านผู้ชม <laughs> เอามาเบิ่งเลขทูปน้ำกันท่านผู้ชม <coughs> เลขทูปนะครับเนาะ โอ้ สาธุนะครับเนาะ เก้าหกเก้าเลขทูป <laughs> เอาสาธุสาธุครับขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับเนาะครับของบ่าวเฒ่านะครับเนาะบ่าวเฒ่า Channel ของช่องบ่าวเฒ่าให้ได้โชคได้ลาภกันเด้อนะครับสุขุสุคนพี่น้อง นะครับเนาะ หกเก้าหกมันมาปู เอานะครับเนาะไปกราบนมัสการปูกราบนมัสการครับปู
มาโค้งสุดท้าย
แม่นแม่นจุดธูปผู้ดี
<laughs> แต่มาเหลียวเบิ่งโอ้รถปูอยู่บ่เนาะนึกว่าปู
นั่งนอนอยู่คุณแม่อยู่
<laughs> หอดมาปูไปอยู่ข้างหลัง
มันฮ้อนแล้วมันอยู่ทางคุณทางนี้มันอาย
นะครับ มันอายแดดนะปู
อายแดดอายฝุ่น
ครับ เอาสร้างเพิ่นหยุดสงกรานต์มาปู
แม่น
อืม
เพิ่นก็บ่หยุดเอาไปซอยงานงานเขา
ซอยเห็นงานอ๋อมีเห็นงานครับผม
อืม งานเขา
อืมจังว่าใกล้มือมาแล้วเนาะปูเนาะ
ใกล้แล้ว
อ่า
นี่จังใดเป็นจังใด
อ่า
ตัวนี่ก็อันเก่าแล้วปู
อันเก่าบ่ปู
อืม
อืม
นี่อันนี้
มั่นใจบ่ปูงวดนี่หรือจังไหน
ฮะ
งวดนี้คิดไว้จังไหนปู
ไม่ปูก็ว่าคำมันบ่ดึงบ่ถอดคำมันเขาบ่จกบ่ล็อกมันก็ว่าสิมาหั่นแหล้ว
อ่า มาเลยเลยบ่ปู
เลขมาคู่
อืม
ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่ง
งามดิปูหนึ่งหา
หนึ่งห้าศูนย์นี่ละนี่ละ
ศูนย์เนาะปูเนาะ
ค่ะปู่
อ่าแค่นี้
มันก็ซ้ำคู่เดียวเนาะ
แม่นปู
อยู่หาก็ได้
ครับผมสมาหางเดียวแล้วเนาะปูศูนย์หาหนึ่งหนึ่งหาศูนย์
มันหางเดียว มันอยู่ใส่อยู่หันบ่
คันออกกระตรงเป๊ะเลยแหละมันบ่ปู
อยู่ใส่บุญ เออนั่นล่ะ
อืมครับผมอืม
นี่ เบิ่งเขาเป็นแนวทางไปนั่นล่ะเบิ่ง
อืม
นี่
ครับปู
นี่ก็ได้
อืมนะครับ
นี่แนวเปลี่ยนแนวหยังล่ะ
อืมครับ
มันก็อยู่หัน
เลขทูบกับหกเก้าหกเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับ
ยูทูบ
วิ่งบนล่างนะครับท่านผู้ชม
แม่นหา
ครับวิ่งบนล่างห้ากับศูนย์นะครับ
แม่น
เด่นหาร่องศูนย์เน้นหาร่องศูนย์โอ้นี่ครับหนึ่งหาศูนย์ศูนย์หาศูนย์
มีลอตเตอรี่มาบ่คือบ่มี
กับศูนย์หาหนึ่งเลขตัวเดียว
ค่ะ
เขาเจ้ามาขายมาหยังก็บ่มีได้ลอตเตอรี่พวกก็หาหนึ่งหาศูนย์นี่
อ่ะ ได้จักใบละปูลอตเตอรี่
ค่ะ
บ่บ่บ่ทันได้ได้แต่เลขธูปมาแหละก็มื้อนั้นเท่านั้นแหละ
นี่ อืม อ่ะเก้าหกเก้าเลยนะปูเนาะเออ
<laughs> ได้สามใบเห็นแล้ว
อื มครับชุดสองตัวห้าศูนย์ห้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นเด้อ
แม่น
ปูจับให้แค่สองคู่เท่านั้นพี่น้องห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าสองหานี่ปูเขียนมันเน้นล่างพี่น้องเห็นบ่ครับ
เอาเก่งตัวนี้แหละนี่รถ
เน้นล่าง อ่า
เลข
ศูนย์หาหนึ่งนี่บ่ปู
แม่นแม่นเก่งตัวนั้นหรอกรถ
อืมศูนย์หาหนึ่งปูว่า
ทั้งสามตัวเลยเหรอมามา
อ่าถ้ามามาสามตัวตรงเลยนะปูเนาะ
แม่น คำลางนี่มันสิมานี่
ครับ
คำว่าคำมันพันกันอยู่นี่หันมันสิมาศูนย์ห้า
อ่า ศูนย์หา
แม่น
ถ้าบนนี้จะเป็น
ห้าสิบเอ็ดนี่แหละ
ห้าหนึ่งศูนย์หาหนึ่ง
แม่น แม่น
โอ้ถ้าล่างนี่คือศูนย์หา
แม่น
บ่ศูนย์หาก็จะเป็นสองหาเล่นบ่ปู
แม่นแม่น
เลขปูงวดนี้มีแค่สี่ตัวหนึ่งนี่ปู
แม่น
มีหนึ่งมีหามีศูนย์แล้วก็มีสอง
อืม พลาดตัวนี้ก็มานี่นี่เลข
ครับ อ่า
ตัวนี้มันมีสิทธิ์เบิดว่านะสามคู่นี่เลขสามสามตัวมันมีสิทธิ์เบิด
ครับปู อืมครับถ้าผู้ใดมักสามตัวมาสองตัวนะครับชุดล่องปูเห็นบ่พี่น้อง
เออ
ศูนย์เจ็ดแปดถามักถามักชุดนี้ได้พี่น้องเด้อ
เออ
สามตัวมาสองตัวศูนย์เจ็ดแปดจับเอานี่ได้จะแปดศูนย์
เออ
นะครับเนาะเจ็ดศูนย์
อะไรก็ได้ก็แหละ
อ่าเจ็ดแปด
ก็แล้วแต่แต่ไฟมักไฟมันหรอกเนาะ
<laughs> ห้ามักตัวนี้ แต่ว่าชุด
ของปู ของปูก็ติดตัวหนึ่งติดศูนย์อย่างเดียวหั่นแหละ
ครับ ติดศูนย์นะปูเนาะ
เป็นหลักร้อยก็ได้
อืม
หลักหน่วยก็ได้นะ
ครับปูโอ้ยให้ได้โชคในปูนะปูเนาะ
แม่นแล้ว
อืม
โอ้ยหอละครละข้างก็
อ่า
มันบ่เข้ากงมันก็จืดจางไปแหละบาดนี้
อ่า จืดจาง อ่า
ค่ะปู่
อ่า นะครับท่านผู้ชม
ญาติโยมก็บ่มีอันสิช่วยมาแล้วก็บ่ตีว่าเพิ่นนี่บ่ตีกับเจ้าดอก
อ่า อ่า นะปู
อืม
นะครับห้างวันนี้
ก็พ่อเพิ่นก็ส่งมาอยู่ครับแต่ว่ามันก็ขาดขาดเขินอยู่ก็ค่อยไปหั่นล่ะ
ครับ อ่ะนะครับ ยังทันได้แล้วเด้อครับเอฟซีสายบุญนะครับ
อืมอย่างนั้นแล้ว
ปูว่า
เลย
หอระฆังยังบ่เสร็จพี่น้องนะครับเนาะ
มีสุขมีมันกับผู้ใดจะกินจะทานมากอะ
อ่า หามีโชคมีหมานนะปูเนาะ
ช่วยปู่กับสาธุย่อมือ
อืม อ่านะปู
แม่นช่วยกันให้มันแล้วมันเสร็จเด้
ครับ อืม ให้มันแล้วมันเสร็จ
มีจังไดก็ได้
แต่ว่าปูว่ากะ ก็สั่งไปเรื่อยๆเนาะปูเนาะ
ไปเรื่อยๆฮะแหล้วมันเงินเฮาบ่เป็นเงินก้อนเงินขออนุญาตยุ่มๆเนาะ
เออไปเรื่อยๆ อืม ครับปู
มาหน่อยก็สร้างไป
อืม นะปู
มันของอันนี้มันก็สิเฮ็ดไว้มันก็เฮ็ดบ่ได้สิเอาสร้างหลายก็สร้างบ่ได้มันบ่มีบ่อนเฮ็ด
ครับปู
เพราะว่ามัน
ค่ะปู่
อืม
รอไล่ติดไล่ก็เรื่อยๆ
อืม
ไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อ
ครับ
ขอเฮ็ดไปเนาะค่ะปู่
สี่คนสูงสุด
สี่คนสูงสุดเนาะปูเนาะ
อ่าสูงสุดเออ
ครับ ค่อยเฮ็ดค่อยสั่งไปท่านผู้ชมนะครับเนาะ
สามคนสี่คนสูงสุด
สายบุญปูว่าอืม ครับหอระฆังก็ได้บุญใหญ่พี่น้องซื้อเสียงก้องกังว่านดังไกล
แม่นแหละ
<laughs>
ก็น้อยนักแล้วเฮาสิมีงานในแบบนี้เนาะสร้าง
ครับปูอืม
ค่ะ
งานโบสถ์งานศีลงานหอระฆัง
ครับ
งานศาลาก็เรียนบ่จังซั่น
โอ้แต่ว่างวดนี้นะปูงวดนี้คิดว่า
ไม่ผู้คิดว่ามั่นใจคักอยู่
อืม
คำว่าบ่อัน
อืม
บ่ไปนำเรียกมงคลเพิ่นคือ สองศูนย์สิบสี่กับสองสองบุญอีกเด้
<laughs> อ่า สองศูนย์สองศูนย์ก็ไม่แห้งอยู่ดิปู
โอ้สองศูนย์ก็เรียกยุบสภาเนาะ
อ่าครับผม
สิบสี่ก็เรียกเลือกตั้ง
อ่า
ค่ะ
คำว่าสองสองพอไปแล้วมันก็แล้วแล้วแม่นบ่
ครับปูอืม อืม เอานะครับท่านผู้ชม ปูกระยำแล้วพี่น้องครับเนาะ
อืม
นี่ครับผม
มาตามสวัสดีมานี่ละลิอันนี้ฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวบ่าวเฒ่าโตยังไงให้
ว่า ต้องได้
เอฟ ซี เบิ่งนะพี่น้องเนาะ
เออต้องได้ข้างหนึ่งให้ได้
อ่า เอาเขียนเป็นเขียนที่บ่าวเฒ่าแคปตัวยังไงให้แล้วพี่น้อง เพราะว่าลังเทียพอไงไม่ไงเนาะครับเนาะครับ
อืม
เพิ่นว่าอาจจะเห็นบ่ชัดตัวน้อย อันนี้ก็เขียนตัวยังไง
แม่น
ลอกจากของปูมาเด้อพี่น้องเด้อคือกันหมดนะครับเนาะ
แม่น แม่นคือกันเบิ่นละ
วิ่งบนล่างเนาะครับผมวิ่งห้ากับศูนย์เด่นที่หาครับ ชุดสามตัวหนึ่งห้าศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่งปูบอกเน้นตัวนี้พี่น้องศูนย์ห้าหนึ่งกับตัวนี้หนึ่งห้าศูนย์ครับ
ก็พอกัน
บน บนครับปูเน้นให้เลยครับห้าหนึ่งนี่พี่น้อง ถ้าล่างคือศูนย์ห้า
แม่น
อ่าศูนย์ห้าหรือตัวนี้เน้นล่างพี่น้องสองห้าเน้นล่าง
อืมสองศูนย์ห้าเขา
เลขทูบก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้องวดนี้ปูจุดทูบ
คำพาดนี่เด้อคำสิเว้าตามเว้าอะ
อืม ครับ
คำพาดศูนย์ห้าสองห้าในเลขล่างนี่
ครับ
พาดศูนย์ห้ามันสิไปศูนย์หกลูด
อ
มันืสิ
ม
ไปแต้มเดียวนะ
อืม ครับปูเอา
เออคำ เลขล่างทำมา
อืม
นี่เลขล่างลูดนี่นะแต่ตัวนี้ก็ยังอยากบนอยู่ดิ
อืม
นี่ก็พาศูนย์ห้าสิไปศูนย์หกรู้นี่เลขล่างหัน
ถ้าศูนย์หาบ่มาจะเป็นตัวนี้
เออ แม่นเพราะว่ามันสิติดศูนย์มันสิติดพันกันอยู่นี่อ่ะนะ
ครับ อืม ครับ
บ่
ค่ะปู่
อืม
ไปไกลที่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดก็บ่ไป
อ่าเหลี่ยมถามักชุดนี้นะปูเนาะ
อืม
สามตัวมาสองตัวนี่เคยมาได้ครับศูนย์มีศูนย์มีเจ็ดมีแปด
แม่นนั่นแหละ เออ
ตรงกับปูคือเลขศูนย์นี่ครับตรงกับเลขวิ่งปู
มาก็ซื้อรถศูนย์แปดแปดศูนย์หั่นคำว่ามักหานแม่นบ่
อ่า แมนปู
ต้องอยากไปบนผู้ใดกันน่ะบ่อยากล่างได้เพิ่นน่ะหั่นใด
ครับ อืม ครับท่านผู้ชมนี่ครับ
มันก็เป็นไปได้หั่นล่ะมันเว้าพื้นว่าเว้าเอาเว้าวงว่านไปซื้อกาเกณฑ์ไปทางมันไป
อืม
มันก็ไปหั่น
ใกล้มือเขามาแล้วนะปูเนาะ
แต่ละอาจารย์ได้เป็นยังไงมันคือกันอยู่บ่
อืม โอ้เน็ตดังมากครับได้ปูหาหนึ่งนี่ครับผม
อ่า
หาหนึ่งหนึ่งหานี่ปู หาศูนย์นี่ซะมาสปูบนเนี่ย ศูนย์ห้าหนึ่งนี่
เมียนเหลียว
ล่างนี่ก็หาศูนย์ซะปู
ล่างล่างมามาศูนย์หาก็เป็นห้า
เออ ว่าศูนย์หาแล้วปู
ห้าศูนย์ก็เป็นบนได้บอกเลข
กับปู เลขถูกเด้อท่านผู้ชมเด้อเลขถูกจำเก้าหกเก้าเนาะพี่น้องตัดเอา
อืม นี่แหละ
หกเก้างวดที่แล้วดังห้ามากงวดนี้พี่น้องเลขถูกนี่
อันนั้น เลขเขาเสียง
ครับ
อันนั้นเสียงว่า
อืม
ผู้ใดสู้ผู้ใดมันก็เขาว่ามันบ่เข้าสองตัวก็บางเทื่อก็ไปเข้ารางวัลสามตัวก็มีเนาะ
อืม ครับปู
ตัวหน้าตัวหลังก็มีนะ
ครับผมอืม
เอานั่นมันเลข
อืม
เขาเสียงไทยนะเขา
ครับ
มั่นใจก็บ่มั่นใจมันก็ต้องเอาไว้นะของบุญนะของ
อืม ครับปู
นั่นเพราะว่าเขาก็ได้เฮ็ดแหละ
เอาเนาะครับท่านผู้ชมไพ่ เอฟ ซี แฟนครับทั้งช่องครับมาหาปูเนาะพี่น้องเนาะปูย้ำให้แล้วพี่น้องกับเลขบ่หลายโตบ่หลายชุดนะครับเนาะครับตามที่ปูเว้าครับถ้าชุดบนถ้ามักกับศูนย์หาหนึ่งหาหนึ่งหนึ่งหาพี่น้องล่างนี่หาศูนย์ศูนย์หาบ่ศูนย์หาก็จะเป็นสองหา
อืม แม่น
ปูว่าเน้นสองหากับหาศูนย์ศูนย์หานะพี่น้องนะครับเนาะกราบขอบคุณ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 ปูท่านผู้ชม
อืม มันถือแล้วราคาหนึ่งแล้วล่ะ
ถือแล้วปูว่า
อืม มาราคาหนึ่ง
<laughs> พอกันคลิปหน้าพี่น้องแอดมินบาเทาสวัสดีครับ
มาแน่นอนขาหนึ่งโบราณ